สวัสดีจ้า ฉันคือเต่ามะเฟืองนะ รู้ไหม เต่ามะเฟืองเป็นเต่าใหญ่ที่สุดในโลก ตัวยาวตั้งสองเมตรแน่ ยาวกว่านั้นก็มี ขาของพวกเราเป็นใบพาย ไม่ใช่เป็นเท้าเหมือนเต่านะ เพราะพวกเราอาศัยอยู่เฉพาะในทะเล
สวัสดีครับ
ฉันกลัวตายจ้ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ ผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมด้วยดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์และพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเที่ยวกับธรณ์ ในรูปแบบดิจิตอลสวัสดีครับพี่เล็กสวัสดี
โอ้
ครับสวัสดี
ครับอาจารย์สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ รายการเที่ยวกับธรณ์ของเราตอนนี้เนี่ยครับ <coughs> ก็มีการนำเสนอผ่านสื่อหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อทาง ดิจิตอลซูเปอร์ดิจิตอลแล้วก็ในเรื่องของ
ซูเปอร์ดิจิตอลเป็นไงครับ
<laughs> ซุปเปอร์ดิจิตอลคือกดของคุณเมย์เนี่ยนะผมกดปุ๊บแล้วกดหมุนหมุนติ้ว ใช้เวลานานมากนะฮะถ้าเกิดใครเข้าไปดูใน
แล้วระบบอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี เมืองไทยก็อย่างนี้แหละ
นั่นแหละนะฮะซึ่งก็ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ยังมีออกรายการเป็นประจำนะครับในวันอาทิตย์ตอนบ่ายสองโมงครึ่งถ้าเกิดวันใดที่ไม่ติดการถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะได้เจอกับรายการของเราแน่นอนนะครับ
บ่ายสองครึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นวันที่เราบันทึกเทปอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นการบันทึกเทปเอาไว้ล่วงหน้า แล้วก็จะเป็นเรื่องราววันนี้จะคุยกันเรื่องอะไรเรื่องนี้ก่อนไหม digital book เนี่ยที่เปิดไปเมื่อสักครู่
ดีครับ
นะฮะอันนี้ที่เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะฮะเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าแอปพลิเคชันของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นหนังสือในเครือแต่ละเล่มที่ทำออกมา ปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณกี่เรื่องแล้ว
โอ้สิบสิบสองเล่มนะ
สิบสองเล่มแล้วทั้งสิบสองเล่มจะเป็นแบบนี้หมดเลยป่ะหรือว่าเฉพาะเล่มนี้ที่พิเศษมีมีเล่านิทานอะไร
ว้า ทำไมยังขึ้นไปข้างบนไม่ได้อีกนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมทรายมันเยอะจัง
เป็นการ์ตูน
ว้ายว้ายว้ายขึ้นมาได้แล้ว โอ้ยแสงแสบตาจัง
อืม
กี่โมงแล้วเนี่ยเธอ
เห็นไหมฮะเห็นเห็นเห็นเต่าด็อกด็อกไหม
เต่าน้อยหันไปถามเพื่อน
เต่าด็อกได้นะฮะ
หกโมงเช้าจ้า
แล้วก็เราก็สามารถเลื่อนได้นะครับเห็นไหมฮะ
รีบๆวิ่งลงทะเลกันเถิดนะ
อันนี้ตอนใหม่ก็จะพอเลื่อนปุ๊บเราก็
นี่เลื่อน
ฟังจะฟังเสียงก็ได้หรือจะอ่านเอาก็ได้
ใช่ครับก็ก็
วิ่งแหลกเลยเรา
อันนี้หนึ่งในผู้สมัคร
เต่าน้อยคิด ระหว่างปัดป่ายขาใบพายทั้งสี่ไปทางข้างหน้า
แบบลิ้นแผลบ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 
อืม
โอ๊ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมีเต่าเห็นเต่าไหมฮะเต่าวิ่งไปวิ่งมาเห็นไหม
ปล่อยฉัน หนีบหนีบหนีบเราเกิดมาหนีบ
โดนปูลาก
ปูลมพูดพร้อมกับหนีบขาลูกเต่าไว้แน่น
พี่ปูจ๋าอย่าทำหนู พี่ปูใจดีใจดี
ที่เสียงที่ได้ยินไปเนี่ยไม่ใช่เสียงใครผู้ชายก็คงจะคุ้นคุ้นเสียงกันดีก็คือเสียงของอาจารย์ธรนะฮะส่วนเสียงผู้หญิงเป็นเสียงใครฮะ
เมีย
สรุปว่าทั้งทั้งเรื่องเนี่ยมีกี่คนให้เสียง
สอง
ผัวเมีย
อืม รับเต็มเต็ม
เงินทองไม่รั่วไหล
ถ้าเกิดใครเป็นผู้ คนที่ไม่เคยดูรายการนี้มาก่อนนะครับก็คงคงอาจจะสงสัยนิดนึงว่ารายการนี้มีมาได้อย่างไรประวัติความเป็นมาอย่างไรแต่จริงๆแล้วพวกเราล้วนแต่เป็นมืออาชีพนะฮะเพราะว่าทำกันมา เกือบยี่สิบปีแล้ว ตั้งแต่รายการวิทยุซึ่งก็เจ๊งไปทีละคลื่นนะรู้สึกจะสี่คลื่น
อืม อืม
เราสามารถทำไปได้สี่คลื่นสี่คลื่นนี่คลื่นคลื่นมาตรฐานนะฮะคลื่นประเภทไม่มีจุด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมาทำลายคลื่นมีจุดอีกสองคลื่น
อืม
ก็คือพวกวิทยุชุมชน
ครับ อืม
แล้วก็มาทำรายการทีวีนะครับก็คือรายการ
แต่จะเรียกว่าทำลายได้ไหมเพราะว่าเขาก็ยังอยู่นี่แต่เราไม่ได้อยู่กับเขา
เที่ยวกับธร นั่นก็เราอัพอัพมาเป็นทีวีแล้วก็ทำเที่ยวกับธรมาห้าปีกว่า
อืมหือ
นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็พยายามจะทำต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น แต่ละคนเนี่ยก็มีความชำนิชำนาญโดยเฉพาะผมเนี่ยความชำนาญส่วนตัวของผมที่เก่งที่สุดก็คือเรื่องที่ว่า ตั้งใจไว้ว่าได้เงินเท่าไหร่ก็จะไม่แบ่ง
ให้ใครนอกจากเมียและลูก
เมียนี่
อ๋อเมียก็ทำไปส่วนของเมีย
ใครบอกว่าผมให้ ไม่มีไม่มีส่วนของเมียโดนหลอก
หนังสือเล่มนี้ที่เป็น digital book เล่มนี้เนี่ยมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า
อ่ากำเนิดเต่ามาเฟือง
กำเนิดเต่ามาเฟืองเล่มนี้เนี่ยเคยอาจารย์เขียนออกมาแล้วเป็นเป็นหนังสือธรรมดาอยู่แล้ว
ครั้งนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในหนังสือซีรีส์ใต้ทะเลมีความรัก
อือหือ
ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะโด่งดังในอดีตแล้วก็ขายจนหมด เราก็เลยเอาเรื่องบางเรื่องที่ผมติดใจเป็นพิเศษเนี่ยมา อัพเป็นการ์ตูนแล้วก็ขายให้มันแพงขึ้น
อือหือ อืม
หลังจากที่ขายแพงขึ้นก็ขายดีนะฮะเราก็เลยอัพขึ้นไปอีกให้เป็น digital book แล้วก็ขายให้มันแพงขึ้นอีกอ่าก็เลย <laughs> ก็เป็นระดับของการแพงขึ้นคล้ายๆค่าแรงสามร้อยบาทอ่ะ
อืม
อืมประมาณนั้นนะพี่แต่ค่าแรงก็พุ่งฟิวอย่างนี้เลยของผมเป็นกระไดนะฮะเออก็เลย
ขึ้นแบบมีเหตุมีผล
ใช่ก็เลยคุณผู้ชมคุณผู้อ่านหลายท่านก็ช่วยกรุณาสนับสนุนในคราวก่อนที่เราเคยออกไปเรื่องนึงเนี่ยเรามีสองเรื่อง
อืม
อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ อ่าหมึกกระดอง
ที่เป็นการ์ตูนเนี่ยเหรอ
ใช่ก็มีคนมาเขียนถามกันหลายท่านว่าทำไงถึงจะโหลดหมึกกระดองเหล่านั้นได้นะครับ
อืม
อันนั้นก็เป็นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถโหลดได้จากแอปที่ชื่อกันว่าบ้านพระอาทิตย์
อืม
เพียงแต่ว่าต้องเป็น iPad เท่านั้นนะฮะเพราะตอนนี้ระบบอื่นเรายังไม่ได้ทำเราทำเฉพาะ iPad จะเป็น iPad mini ก็ได้
อืม
ก็เข้าไปที่ App Store
แล้วก็พิมพ์หา
นะฮะ B A N P H R A
บ้านพระอาทิตย์เนี่ยแหละฮะ
ใช่ประมาณนั้นกดดูก็ได้
เดี๋ยวนะฮะ
นี่ไง
นี่ฮะ
เนี่ยฮะให้ซูมเข้ามาดูก็ได้
เข้า App Store แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยฮะบ้านพระอาทิตย์จะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะตัวนี้ฮะ นะฮะ แล้วก็พออันเนี้ยตัวเนี้ยจะโหลดฟรี นะฮะพอเข้าไปในนี้ปุ๊บ ไม่ใช่ตัวนี้สิพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเจอหน้าหนังสือ ก็จะมาเจอหน้านี้ ที่จะรวม
ไม่ก็เจอหน้านี้ใช่
รวมหนังสือทั้งหมดของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์และในเครือที่เขาทำเป็น digital book คุณอยากอ่านเล่มไหนคุณค่อยกดเข้าไปซื้อเล่มนั้น
ใช่ครับ
นะฮะก็ลองเข้าไปดูเต่ามะเฟืองนี่เล่มเท่าไหร่
เต่ามะเฟืองไม่เท่าไหร่นะฮะรู้สึกเต่ามะเฟืองนี่สามเหรียญกว่าๆเป็นราคาราคาเป็นเหรียญนะฮะ
ครับ อือหือ
เนื่องจาก ตอนนี้ค่าเงินบาทแข็งก็จะถูกลงเรื่อยๆ อ่าก็ก็สามเหรียญกว่า
ก็ลองเข้าไปดูคือในแต่ละแต่ละเล่มเนี่ยจะแตกมีความแตกต่างจากหนังสือปกติอยู่แล้วเนื่องจากว่าพอมันเป็น digital book รายละเอียดรูปภาพหรือ interactive multimedia ต่างๆก็จะใส่เข้าไปให้หมดเลย
ใช่ฮะอย่างตัว สัตว์เลื้อยคลานบางประเภทก็มีน้ำลายไหลมีอะไรต่ออะไรพวกนั้น
อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นเอฟเฟกต์ ที่เขาทำอย่างเช่นเต่ามะเฟืองเมื่อสักครู่ที่เป็นนิทานก็จะเป็นอาจารย์ธรกับหนูดาวใช่ไหมฮะที่มาให้เสียง
บรรยายอืม
ทั้งหมด ยี่สิบถึงสามสิบ เสียงด้วยคนคนเดียว
สองฮะ
สลับไปสลับมาลองเข้าไปอ่านดูแล้วกันนะฮะนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งสำหรับผู้ที่ใช้ iPad จะเป็น iPad ปกติหรือจะเป็น iPad mini ก็ได้ลองเข้าไปโหลดดูนะครับก็รายได้ก็สนับสนุน เอ เอส ที วี และในเครือ
ผมด้วย
มีหลายเรื่องนะฮะ
มีหลายเรื่อง
ทั้งเต่ามะเฟืองโรแมนติกยุโรปมาก็มีนะฮะมาโอ้โหนี่มามา
ไอ้ไอ้ มา มามีหลายเรื่องฮะ
มามีหลายเล่มฮะ
เพราะว่าเรารวมกันไว้ก็ดูได้
ก็ถ้าเข้าไปดูในมานี่ก็จะเห็นแบบ
โทเด
ถึง
โอ้ย
รูขุมขนอะไรพวกนี้เห็นหมด
ไม่เขาขยายไม่ได้เขาล็อกไว้
อ้าว <laughs> ทำไมฮะ
บกใจร้าย ก็เลยขยายไม่ได้ได้แค่
แต่แต่เข้าไปก็จะมีทุกทุกคอลัมน์ที่เราอ่านหนังสือก็จะเจออยู่ในนี้หมด
ของผมมีถ้าเกิดเป็นคอลัมน์ผมจะมีคลิปวิดีโอสั้นมากๆนะฮะก็ประมาณสักสองวิ
อืม มันมันไม่เรียกคลิปมันจะใส่ไว้ทำไมฮะ
ก็ตอนส่งเนี่ยผมส่งมาให้ทีละสามนาทีถ้าเขาตัดเหลือสองสามวิ บางตอนบูบดูบูบเดียวหายไปหมดเลย
นี่อันนี้อันนี้
นะแต่ถ้าเกิดอยากดูนานๆนี่สบายมากเพราะว่าเชิญไปดูที่โรแมนติกยุโรป
นี่อันนี้โรแมนติกยุโรป
ฮะใช่คราวก่อนเนี่ยมีคนโหลดไป ถึงกับเป็นลมอ่ะ
นี่ ทำไมฮะ
เจ็ดร้อยกว่าเมก
อ๋อเออแนะนำว่าเวลาโหลดนี่ใช้ สามจี ปกติไม่ได้ต้องต่อ Wi-Fi นะฮะ
Wi-Fi ง่ายกว่าฮะถ้าเกิดอย่างโรแมนติกยุโรปนี่ต้อง
อืม
Wi-Fi สถานเดียวเพราะว่ามันข้อมูลมันเยอะมากแล้วก็จะ
มันเยอะมากข้อมูลมันเยอะทั้งทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนคือข้อมูลมันจะแตกต่างกันไป
ไม่นอนหรอกอ่านอนแล้วเห็นไหม
อืม
นะฮะมันจะมีหลายรูปแบบเต็มไปหมดนะครับ
นะฮะ
ซึ่งจะมีวิธีใช้ให้เรียบร้อยเราจะดูวิดีโอก็ได้คลิปวิดีโอต่างๆโรแมนติกยุโรปนี่เหมาะมากสำหรับคุณผู้สนใจอยากไปเที่ยวตามเมืองต่างๆในยุโรปจะไปกับทัวร์หรือไปเองก็ได้เนี่ยก็สามารถโหลดใส่ iPad ไป
อืม
มีลิงก์ต่างๆที่จะเชื่อมต่อว่าอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่จะจองโรงแรม ต่อเข้า Wi-Fi ในยุโรปมี Wi-Fi อยู่แล้ว
อืม
สามารถอ่านไปแล้วต่อเข้า Wi-Fi ได้เลยหรือจะดูวิดีโอคลิปสั้นๆเพื่อที่จะดูว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้จะไปเที่ยวบรัสเซลเนี่ย
อืม
เป็นยังไงเปิดดูได้เลยแล้วก็จะช่วยประหยัดเวลาของคุณด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งใครป่วยไข้
ทำอะไรฮะ
ไปดูบนเตียง
<laughs> ไม่ได้ช่วยให้หาย
ก็ก็ให้ให้ให้อารมณ์ให้อารมณ์อาจจะเป็นของขวัญเยี่ยมไข้ก็ได้
อ๋อ ก็ต้องซื้อ iPad ไปให้เขาด้วย
<laughs> ของขวัญเยี่ยมไข้ญาติผู้ใหญ่ที่ไม่มีลูกหลาน
อืม อืม เหมาะสำหรับคนที่เตรียมตัวอยากจะเดินทางแล้วกันนะฮะ ใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูนะฮะ
เข้าใจครับ
ถ้ามี iPad นะครับ ก็เข้าไปที่ App Store แล้วก็พิมพ์หาบ้านพระอาทิตย์นะครับ
โอ้นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Digital Book นะฮะ ถ้ายังจำกันได้เมื่อครั้งที่แล้วที่เราเจอกันเนี่ย เราคุยกันเรื่องของจางเจียเจี้ยนะฮะ และเราก็ ถือโอกาสช่วงสิ้นปีเนี่ยพูดคุยกับคุณผู้ชม แล้วก็ ให้คุณผู้ชมเขียนจดหมายแนะนำติชมรายการเข้ามา เราจะมอบหนังสือที่พี่เล็กเขียน ผลงานเล่มล่าสุดของพี่เล็กเมื่อห้า เจ็ดสิ
หลายปีครับเป็นจริงๆเริ่มมาเขียนประมาณเกือบเจ็ดปีเจ็ดแปดปี
กี่ปีฮะ ผลงานเล่มล่าสุดของพี่เล็กเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะถ้านับปีนี้ด้วยก็แปดปีนะฮะ
ครับ
ครับ
ลุยกินริมทางมีออกมาสองเล่มนะฮะหนึ่งกับสอง ร้านอาหารที่อยู่ในหนังสือเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอยู่แล้วบนโลกนี้
ยังมีอยู่บ้าง
แต่ว่าพี่เล็กก็จะเขียนเอาไว้เป็นเหมือนเป็นประวัติศาสตร์นะในนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของตำราอาหารที่พี่เล็กได้ไป ครูพักลักจำหรือสูตรประจำตระกูลพี่เล็กก็เขียนบรรยายเอาไว้ เราก็บอกแล้วบอกว่าใครที่เขียนจดหมายแนะนำติชมรายการมา เราจะเลือกมาแล้วจะจัดส่งหนังสือกลับไปให้ จดหมายที่เราเลือกมาในวันนี้อยู่ในมืออาจารย์ธรแล้วฮะ
ดิฉันไม่เสียดายเงินมูลค่ามหาศาลในการซื้อหนังสือของอาจารย์ธรเลยแม้แต่บาทเดียวและถ้าเกิดมี
เป็นเงินสี่พัน เท่าไหร่ฮะ
สี่พัน กว่าบาท สี่พันห้าร้อย บาท โดยที่โทรมาสั่งจองสั่งซื้อไม่ต้องทีฮะไม่ใช่สั่งจองสั่งซื้อจากสำนักพิมพ์ซึ่งสำนักพิมพ์ก็
แล้ว
จัดส่งให้เรียบร้อยหนังสือสมบูรณ์แบบทุกประการดิฉันไม่เสียดายตังค์เลยแล้วถ้าเกิดมีโอกาสหรือหาตังค์ได้ก็จะมาซื้ออีก
ใช่เหรอเขาบอกว่ามีโอกาสจะเอามาคืนไหมฮะ
เฮ้ย นะฮะอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากนะฮะอันนี้ผมเลือกอันแรกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไหนๆก็เดี๋ยวผมอ่านฮะเพราะว่าต้องบอกชื่อด้วยเมื่อสักครู่เป็นคุณนิดดานะฮะพันธมิตรจากสุรินทร์นะฮะอันนี้เดี๋ยวก็จะให้ทีมงานเขาจัดส่งหนังสือพี่เล็กกลับไปให้
ครับ
นะครับก็ทั้งสองเล่มเลยนะฮะทั้งลุยกินริมทางแล้วก็ขอพุทธพรมาด้วยก็จะจัดส่งเพิ่มไปให้ด้วยแล้วกันนะฮะ อีกท่านหนึ่งเดี๋ยวผมอ่านเลยแล้วกันนะหรือพี่เล็กจะอ่าน
คุณเมย์อ่านเถอะครับ
คุณชนัญญาครับคุณชนัญญาจาก ที่ไหนเนี่ยไม่ได้ให้ที่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ที่สองมา
กรุงเทพฮะทวีวัฒนานะฮะคุณชนัญญาก็อยาก ให้รายการมาอยู่วันเสาร์ช่วงแปดโมงถึงเก้าโมงเหมือนเดิมเพราะว่าจะได้มีเวลาตัดสินใจในช่วงสายๆแล้วก็วันที่จะได้ไปเที่ยว เออก็ไม่เลวนะ
รายการเราก็ดีนะฮะเพียงแต่ว่าผมเข้าใจไม่ผิดรายการเรา
เที่ยวต่างประเทศมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันวางแผน
โอ โอเคไม่เป็นไรคุณเจรัญญาเก่งครับเก่ง
นะฮะแล้วก็พูดถึงขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองพวกเราแล้วก็ทีมงาน เอ ที วี ขอบคุณมากเดี๋ยวจะจัดส่งกลับไปให้นะฮะ
คุ้มครองเงินเดือนพวกเราเลยฮะเราเงินคุณ
เดือนละโอเคแล้ว
อ๋อเหรอ
ฮะ
โอเค
หมายถึงว่าพวกเราเนี่ยชินแล้วนะฮะ คุณชนัญญานะฮะเมื่อสักครู่
ปีนี้งูเล็ก
งูเล็ก
ขนาดงูใหญ่เงินยังเล็ก
งูเล็กเลื้อยไว
ท่านต่อไป คุณวรฤทัยนะฮะจากชัยภูมิก็เป็นแฟนรายการเหมือนกันจัดรายการได้ถูกใจขอลุยกินริมทางด้วยชอบท่องเที่ยวแล้วเดี๋ยวจะส่งกลับไปให้นะฮะคุณวรฤทัยชัยภูมิ ท่านนี้จากคุณธีรพงศ์ตลาดน้อยฮะบอกว่า ชมรายการเที่ยวกับธรณ์ตั้งแต่เป็น อีบิส อืมจนกระทั่งหยุดยุติถ่ายทอดแต่ยังติดตามผมในรายการศาสตร์พยากรณ์ขอบคุณฮะ แล้วก็ วันนั้นที่ได้ดูสามสิบธันวา
ฟลุก
รูปแบบเหมือนเดิมเลยครับสนุกดีอยากให้เชิญแขกรับเชิญเช่นคุณหนูดาวที่ร่วมเดินทางกับอาจารย์ธรมาด้วย
ฝัน
หรือคนอื่นๆที่ร่วมเดินทางกับอาจารย์ธรแล้วมีความประทับใจ
ไม่ได้ว่าคุณผู้คุณชนะดานะฮะ
ไม่ใช่อันนี้คุณธีรพงษ์ฮะ
ไม่ว่าคุณธีรพงษ์นะฮะแต่ผมมั่นใจนะฮะว่าต่อให้เป็นพี่ดูสัญญาหรือใครก็ตามเนี่ยจะไม่มีทางเชิญเมียมาเป็นแขกร่วมรายการเด็ดขาดนะฮะมันมันเป็น
มันจะเป็นคอนฟ lict ใน Family พอสมควร
ก็ลองดูดิใครกล้า
นะฮะ บอกว่าคุณธีรพงษ์ยังบอกอีกนะครับบอกว่าชอบรายการที่รูปแบบของแซวกันไปแซวกันมาน่าจะไปจัดนอกสตูดิโอบ้าง
ในสตูยังลำบากขนาดนี้ <laughs> ไม่มีคุณธีรพงษ์เนี่ยแบบที่บอกว่าชอบพี่เล็กที่มีความโดดเด่นยังไม่ใช่ใช่ไหมยังไม่
อย่างอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนนึง
อ๋ออีกคนหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าถ้าจัดรายการสดได้ก็อยากจะให้จัดจะได้โทรเข้าไปคุยหรือ เอส เอ็ม เอส แสดงความคิดเห็นด้วยนะฮะอืม
รายการแห้งๆยังไม่มีเวลาเลย
<laughs> นะฮะแล้วก็ชอบคุณพี่ชอบอาจารย์ธรแล้วก็พี่เล็กที่เขียนหนังสือเป็นผลงานอยากให้ผมเขียนผมขออนุญาตจัดรายการอย่างเดียวแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวรวยกันเลย
อืมขอบคุณทุกท่านที่ทำรายการขอพระคุ้มครองขอบพระคุณนะครับคุณ
ขอบคุณครับ
ธีรพงศ์จากตลาดน้อยนะฮะ
ขอบคุณครับคุณธีรพงศ์
อีกท่านหนึ่งคุณ อะไรเนี่ย คุณป้อมสมุทรสงครามฮะ เขียนจดหมายมาหลายหน้าเหมือนกันนะฮะแต่ผมขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันเพราะว่าหมึกมันซึมฮะ <laughs> มันอ่านไม่ค่อยออก <laughs> นะเอาเป็นว่าโดยโดยรวมสนุกสนุกแล้วก็มีแก่นสารชอบรายการเดี๋ยวส่งหนังสือกลับไปให้นะฮะ ส่วนท่านนี้เป็น คุณวันทิพย์จากภูเก็ตเลยฮะ บอกว่าเป็นแฟนรายการเที่ยวกับธรณ์ตั้งแต่เริ่มจัด ในช่วงเช้าเปลี่ยนมาเป็นช่วงบ่ายแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมา <laughs> ตามรายการอาจารย์ธรมาตลอดสิ่งสถานที่ที่อาจารย์แนะนำก็ไปเที่ยวมาแล้วทั้งยุโรปและเอเชียโดยจีนโดยเฉพาะจีนถ้ามีโครงการเที่ยวจีนอีก อยากให้อาจารย์แนะนำคือที่จางเจียเจี้ยแบบเจาะลึก
โอ้เดี๋ยวมาฮะเดี๋ยวมา
อืมนะฮะออกหนังสือเมื่อไหร่จะซื้อแน่นอน เรื่องของการติชมก็บอกว่าอาจารย์ธรคุยอธิบายการท่องเที่ยวแบบง่ายๆสนุกชวนติดตามคุณเล็กก็มีเอกลักษณ์ดี
ไอ้ตนนี้เนี่ยคนนี้เนี่ยคือคนที่ผมชอบที่สุดแล้วสุดยอด
พูดตรงๆ
คือ คือคือเขียนมาบอกว่าคุณเล็กมีเอกลักษณ์ดีน่ารักไปอีกแบบ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอันเอกลักษณ์
เอ้ยไม่ใช่คนนี้ป่ะที่
คนนี้แหละ
ที่เขาเขียนบอกว่ามีเอกลักษณ์ดีเพราะว่าเงียบ
เนี่ยแหละเขียนมาบอกว่าส่วนคุณเล็กมีเอกลักษณ์ที่น่ารักไปอีกแบบ
ก็คือไม่ไม่ส่งเสียง
ไม่ทำอะไร อันนี้คงเป็นเอกลักษณ์
ท
นะฮะส่วนคุณเกษตรก็ดำเนินรายการลื่นไหลดีขอบคุณครับแล้วก็ ไม่ว่ารายการเที่ยวกับธรณ์จะเปลี่ยนเวลาหรือหายไปก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าพี่เปิด เอ ที วี ดูตลอดเวลา
ำโอ้โห
เอส
อย่างนี้
อืม
อย่างนี้ก็ไม่พลาดแน่
อืม
อ่า เอ เอส ที วี ของเราเนี่ยจริงๆก็เหมือนกับไฟนีออน
มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าอะไร
ก็ไม่เคยปกติแต่ไฟนีออนนี่มันประหยัดไฟด้วยเขาก็เปิดอยู่ตลอดเวลาตอน
อืม
อ๋ออืม
กลางวันกลางคืนก็เปิดไฟนีออนในร้านค้านะฮะ
คือที่บ้านเนี่ยไม่เปิดไฟเปิดทีวีแทน ใช้แสงสว่างจากทีวีออกไปใช่ไหม
นะฮะ ยังไงก็เราพยายามจะเลือกนะที่แรกก็มาหลายสิบฉบับนะฮะก็พยายามจะเลือกกันให้กระจายกระจายไปมีทั้งอีสานมีทั้งกรุงเทพมีทั้งเหนือมีทั้งใต้นะครับก็คืออยากให้หนังสือที่มี
อืม ครับ อ๋อนี่เลือกแล้วเหรอฮะผมเข้าใจว่ามีอยู่แค่นี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยหนังสือที่มีมูลค่ามหาศาลของ
ทุกทุกท่านที่ผมอ่านชื่อไปเดี๋ยวจะให้ทีมงานของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เขาจัดส่งหนังสือกลับไปให้นะครับแล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ไหนๆช่วงนี้แล้วเนี่ยเราก็พูดถึง วันเวลาที่เราจะเจอกันอย่างชัดเจนกันหน่อยละกันนะครับ ช่องทางในการรับชมรายการอันที่หนึ่งคือทาง เอส ที วี ตรงนี้นะฮะทุกวันอาทิตย์บ่ายสองครึ่งนะครับแต่ถ้าอาทิตย์ไหนทาง เอส ที วี มีการถ่ายทอดการเสวนาของพันธมิตรที่ต่างจังหวัดเนี่ยเราจะไม่เจอกันเวลานั้นนะฮะแต่ว่าเขาอาจจะมีช่วงเวลาอื่นๆที่นำรายการของเราไปออกอากาศซ้ำเช่นอาจจะเป็นตอนตีห้าหรือวันเวลาที่มันเหมาะสมก็แล้วแต่ตอนนี้ทางสถานีเขาจะเป็นคนจัดการ
ตีสี่ ตีสี่
ก็ไม่เป็นไรก็นิดนึงก็ตีห้าก็ใกล้ๆกัน
แต่คุณป้าคงคงจะได้ดูอยู่เพราะเปิดทั้งวัน
ก็ ตื่น ตื่นใช่ใช่ นะฮะอันนี้คือทางทีวีนะฮะอย่างที่บอกบ่ายสองครึ่งถ้าอาทิตย์ไหนมีถ่ายทอดก็ลองดูวันอื่นๆในช่วงที่เขาจะไม่ได้ถ่ายทอดแล้วกันนะครับและที่เจอกันแน่นอนก็คือบนอินเทอร์เน็ตนะฮะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช วี ดี โอ เดี๋ยวให้เขาขึ้นให้ด้วยนะฮะเข้าไปไทยที่ใช้อินเทอร์เน็ตเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะเราจะมีรายการทุกอาทิตย์เลยนะฮะแม้ว่าอาทิตย์ไหนเราจะไม่ได้ออกทางทีวีแต่เราก็จะมีรายการออกทางอินเทอร์เน็ตด้วย
ใช่เพราะว่าเราไม่คำนึงถึงยอดผู้ชม เราคำนึงถึงเงินที่เราได้รับแต่ละตอน ซึ่งเราได้เท่ากันคนดูเป็นล้านหรือ
ใครใครได้เท่ากันฮะ
ผมได้เท่ากันเพราะคนดูเป็น
ผมไม่ได้เท่าอาจารย์ฮะ
อันนั้นก็เรื่องของคุณ จะดูเป็นล้านหรือดูสิบคนก็ได้เท่ากันเพราะฉะนั้นก็เป็นช่องทาง
คือคือพูดง่ายๆจะมีต่อให้ไม่มีคนดูอาจารย์ธรก็จะจัด
ผมไม่ได้เดือดร้อน ช่างกล้องเขาก็มีความสุขทุกคนก็ได้แฮปปี้กันหมดนะฮะ
จริงๆถ้าวันนี้เราไม่อ่านเนี่ยเขาก็กลับบ้านไปแล้ว
แต่เขาได้เงินล่วงเวลา
ไม่มี
อ้าวอ๋อค่าแรงขึ้นไปสามร้อยแล้ว
เหมาจ่าย
เมาใช้
นะฮะก็โดยสรุปก็เจอกันบนอินเทอร์เน็ตทุกวันอาทิตย์นะฮะก็รายการเนี่ยจะอัพขึ้นให้ดูตั้งแต่คืนวันเสาร์นะฮะแต่ถ้าเพื่อความชัวร์เนี่ยบ่ายสองเข้าอินเทอร์เน็ตจะได้เห็นแน่นอนนะครับตามเว็บไซต์ที่ผมบอกแล้วก็ทาง Facebook สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เขาก็จะแชร์ไปอยู่บนหน้า Facebook ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่เล่น Facebook ก็ add เข้าไปในของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ได้นะฮะจะเจอข้อมูลต่างๆที่เราอัพให้เห็นกันทุกๆวันรวมถึงรายการด้วย
ก็ไม่ได้แปลกไม่ได้ลำบากนะครับผมต้องเรียนให้ทราบเพราะว่าตั้งแต่ผมจัดรายการมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมยังไม่เคยดูในทีวีเลย
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะดูย้อนหลังกันแล้วก็ YouTube ด้วยนะฮะ YouTube ก็จะมีเดี๋ยวให้เขาตอนนี้กำลังทีมงานกำลังสมัครอยู่นะฮะ
อาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่เคยดูในทีวีเลยเพราะว่าผมชอบเร่ง
อ๋อ
เร่ง
คือเร่งอย่างคุณเมย์พูดเนี่ยผมไม่ฟังหรอกผมจะเร่งไปตามพี่เล็กพูดแล้วผมก็จะพูด
ซึ่งก็ไม่เจอไงฮะ
ก็นัดไงผมจะหัวเราะอยู่คนเดียวผมจะตื่นเต้นเร้าใจนะฮะก็จริงๆดูได้นะสำหรับคุณลุงคุณป้าที่ดูมีความลำบากใจในการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถใช้ลูกหลานได้ตอนนี้เราก็อายุพอสมควรแล้ว
มันก็จะจบพอดี ส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่านะคุณลุงคุณป้า หลายต่อหลายคนที่ผมเจอเนี่ยนะฮะคุณลุงคุณป้าที่เป็นแฟน เอ เอส ที วี เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มใช้ iPad กันเยอะแล้วนะ ท่านใดที่ยังไม่ได้เริ่มใช้ผมแนะนำให้ลองใช้ดูโอเคมันเป็นการลงทุนครั้งแรกก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย คุณสามารถติดตามข่าวสารกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอให้มีตังค์ซื้อเดี๋ยวมันก็เป็นเอง
อืม ใช่
พี่เล็กใช้รุ่นไหนอยู่ฮะ
ผมยังไม่ได้ใช้ผมจะลงทุนเหมือนกันเนี่ย <laughs> ไม่มี
อ่ะแล้วพี่ยังไม่มีเหรอ ซื้อต่อผมไหม
เนี่ยพี่เล็กรุ่นนี้ไปเลย
อ่ะ ไหนอาจารย์จะเปลี่ยน <laughs> โอ้ยนี่ของอาจารย์ใช้อยู่
โอ้ยอันนี้น่ารัก เห็นยังเห็นยังเห็นยังอ่ะซูมหน่อยอุตส่าห์ซูมเห็นไหมฮะ
นี่
อุตส่าห์เอามาตั้งเป็นมาสคอต
อันนี้เป็น iPhone แต่ใส่ใช้
วิ
อืม
เคสที่เป็นอะไรอะปลาเหรอฮะ
นี่ปลาการ์ตูนเห็นไหมนี่หางเห็นไหมหาง
อ่าตอนนั้นไปตามหา ปากเหมือนปลา
อืม
นี่นี่ปากนี่หัว
ปักเป้า แต่มันเป็นนีโม่เป็นปลาตั้ง
นะครับ เนี่ย
ฮะใครใครอยู่เซอร์ข้ามเรียนแบบ
ด้วย อะไรนะ
ปิดไว้ก่อนโดนก๊อป
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวโดนก๊อป
คือคือด้วย iPhone ก็ดูรายการเราได้อยู่แล้วนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามมัน ไฟล์เนี่ยเราสามารถดูผ่านโทรศัพท์มือถือไม่ต้องใช้ Wi-Fi ด้วยใช้ สามจี ก็ดูได้นะเพราะฉะนั้นก็ลองไป เรียนรู้เทคโนโลยีกันนิดนึงเพราะว่าผมเชื่อว่าอีกแค่ไม่เกิน สองถึงสาม ปี เทรนด์ทั้งโลกมันจะไปสู่อินเทอร์เน็ตทั้งหมดอยู่แล้ว
ก็ทีวีเดี๋ยวนี้ก็เป็นทีวีอินเทอร์เน็ต
อืม
อืมก็ดูทางทีวีอินเทอร์เน็ตก็ได้
พูดง่ายๆใครจะไปนั่งรอเวลาบ่ายสองครึ่งเพื่อจะดูรายการถ้าเกิดช่วงนั้นถ้าไม่ได้ดูปุ๊บมันก็หลุดไปเลย
อืม ใช่ใช่
พี่เล็ก
ดูย้อนเดี๋ยวนี้ดูย้อนหลังได้ทีวีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เก่งแล้ว
ทีวีดูย้อนหลัง
<laughs> ได้
มันก็ต้องต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ดีพี่เล็ก
ก็ที่บ้านใช้อยู่ครับใช้ นั่นอยู่
ใช้ทีวีอินเทอร์เน็ต
โอ้โห
ใช้โน้ตบุ๊ก
รวย
ดูทีวีผ่านโน้ตบุ๊ก
อ่าฮะ
ก็ดูผ่านจอผ่านเว็บไซต์ทั่วๆไปอืมเนี่ยฮะก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งพี่เล็กนี่ก็ไม่ได้มีความรู้เชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีอะไร
อืมครับ โอ้เต่ามากเลยเต่ามะเฟืองอาจารย์เลย <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ
นะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเพราะฉะนั้นใครที่สนใจหรืออยากจะสอบถามเรื่องเหล่านี้เพิ่มเติมเนี่ย ไปไป
ถามใน Facebook
ไปถามใน Facebook ได้นะฮะอ่าลองพิมพ์เข้าไปดู
บ้านพระอาทิตย์
แต่ก่อนอื่นก็ต้องไปซื้อ iPad หรือจะซื้อ Samsung หรือจะซื้ออะไรก็แล้วแต่
Facebook ก็มีใครใช้อยู่แล้วสำนักเขียนพิมพ์หา search หาสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะฮะเพราะถ้าเกิดใส่คำว่าบ้านพระอาทิตย์เฉยๆเนี่ยจะไปร้านกาแฟที่ใกล้จะเดี้ยงแล้ว
อืม แล้วเดี๋ยวก็จะเจอ เฮ้ยไม่เรียกวันนั้นผมไปอยู่
เอาเหรอใคร
เจริญรุ่งเรืองเลยตั้งแต่เราไม่เข้าไปเนี่ย
โอ้ยตอนเราไม่เห็นมีใครเลยเดี๋ยวจะไปดูเด็กธรรมศาสตร์
นะฮะ นี่ก็คือข่าวข่าวความเคลื่อนไหวทั้งหมดในช่วงแรกของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้ แต่สำหรับเนื้อหาที่เราจะพูดคุยกันเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรฮะ
จริงๆจะพยายามทำจีนมาเอาใจคุณป้านะฮะจีนเนี่ยยาวถึงหนึ่งชั่วโมงสามสิบเก้านาที
วิดีโอเนี่ยนะตัดเสร็จแล้ว
วิดีโอตัดเสร็จแล้ว
อือ
แต่
แล้ว
ลืม
แล้วจะให้ดูอะไรฮะ
อ่าว่าจะไปพัทยา
ชวนเที่ยวพัทยา
พอดีคนจีนที่พัทยามันก็มีเยอะเหมือนกันแต่ แต่ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคอยดู
อืม
มันมีอะไรพัทยา
มีเอ่อ
มีที่เที่ยวดี
ที่เที่ยวดีแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้เขาทำเสร็จหรือยังถ้าเกิดไม่ได้ดูอาทิตย์นี้ก็ดูอาทิตย์หน้าแต่สำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยแน่นอนก็คือเตรียม
จันทร์
Why Visit
Why visit
ใช่แบบเต็ม
อือฮึเที่ยวไหนดี
Why visit
จัดเต็มทุกครั้งนี่เอาเวลาออกมางานบ้านพระอาทิตย์แฟร์หรืออะไรพวกนั้นเนี่ยจะมาแบบอ่าด็อกด็อกแต่คนนี้จัดเต็ม
นี่ฮะแบบนี้เล่มนี้ฮะ Why visit นี่ก็เป็น ถ้าจะนับเป็นจริงๆเล่มนี้คือเล่มล่าสุดก่อนยังไม่ยังไม่รับจางเจียเจี้ยใช่ไหม
ใช่ล่าสุดนะไว้
คือ คือจริงๆเนี่ยผมพูดตามตรงนะผมไม่ได้ลืมหรอก แต่ผมกลัวไม่ได้จัด
กูไม่ได้จัดคือ
คือมาแล้วเก้อ
อ๋อก็
อ๋อ
ก็เลยขี้เกียจถือมา
เลยไม่ได้ อืมไม่เป็นไรฮะ
อือฮึ
เอาแบบชัวร์ๆ
เดี๋ยวเราจะคุยเล่มนี้ Why Visit เล่มนี้มีดีอย่างไร แล้วก็มีเนื้อหาอะไรบ้างช่วงหน้ากลับมาคุยกันนี่คือเที่ยวกับธรณ์ตอนพิเศษ
ไม่พิเศษแล้วเราจริงแล้วแต่จากนี้เราจะรับเงินทุกอาทิตย์เพราะฉะนั้นมาทุกอาทิตย์แต่มาตรงไหนเท่านั้น
เราเจอกันทุกอาทิตย์แน่นอนจะเจอบนทีวีหรือจะเจอบนอินเทอร์เน็ตก็ว่ากันเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ